สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง Profolk Channel กันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอโทษคนดูทุกๆคนในช่อง Profolk Channel ของเราด้วยนะครับ ที่ก่อนหน้านี้โฟกหายไปนานเพราะว่าก่อนหน้านี้โฟกได้ไปเก็บตัวนะครับ เพื่อไปแข่งรายการ One Day Tour เมื่อวันอังคารหรือวันที่ สิบหก มีนาที่ผ่านมานี้ ก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่าโฟกก็ซ้อมค่อนข้างจะหนักพอสมควรแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายคลิป แล้วก็มานั่งตัดต่ออะไรให้ทุกคนได้ดูกันก็ต้องก่อนอื่นต้องขอโทษทุกๆคนจริงๆที่หายไปนานมากในวันนี้นะครับโฟกก็จะมาถ่ายทุกๆช็อตนะครับตลอด สิบแปด หลุมที่โฟกออกรอบวันนี้ว่าโฟกตีสกอร์เป็นยังไง แล้วก็แต่ละช็อตโฟกเล่นยังไงบ้างนะครับอาจจะมีการอธิบายเพิ่มเติมในบางช็อตนะโฟกย้ำว่าเพิ่มเติมในคลิปนี้มันจะค่อนข้าง real นิดนึงนะโฟกบอกเลยว่าโฟกไม่ได้มีการแบบแก้ช็อตหรือว่าแบบตีไม่ดีแล้วเอาใหม่ไม่มีเลยนะนี่โฟกคือ real เลยคือตียังไงก็ถ่ายอย่างนั้นเลยนะครับออกมายังไงก็ถือถ่ายอย่างนั้นเลยเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าแต่ละช็อตที่โฟกเล่นไปมันดูมีวิธีการยังไงเพื่อจะไปเป็น guideline ให้กับท่านนักกอล์ฟทุกคนที่อยู่ในช่อง Profolk Channel หรือเป็นน้องๆเยาวชนนะครับหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ซึ่งโฟกบอกก่อนเลยนะว่าโฟกไม่วันนี้โฟกไม่ได้ตีสกอร์ดีมากบอกก่อนเลยว่าไม่ได้ตีสกอร์ดีจริงๆก็สิ่งหนึ่งที่โฟกอยากจะพูดมากๆนะครับคืออยากให้ทุกคนนะครับคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้เยอะๆว่าอยากให้โฟกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับเพราะว่ามีหลายคนก่อนหน้านี้ที่คอมเมนต์เข้ามาแต่ว่าโฟกตัวโฟกเองก็ไม่ได้อ่านหมดทุกคอมเมนต์แล้วก็เห็นไม่หมดนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์นิดนึงว่าอยากดูคลิปอะไรต่อไปจากโฟกอยากจะเป็นคลิปสอนแนวสาระหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็อีกเรื่องนี้โฟกอยากพูดมากนะคือถ้าใครนะครับเห็นโฟกที่สนามไดที่ไหนก็แล้วแต่ที่เจอนะครับสามารถเข้ามาทักได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจกันคือ โฟกพร้อมที่จะคุยกับทุกคนนะครับเข้ามาปรึกษาได้ไม่มีปัญหานะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Profolk Channel ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันว่า สิบแปด หลุมทุกช็อตของโฟกในวันนี้โฟกตีสกอร์เป็นยังไงบ้างไปเดี๋ยวพร้อมแล้วไปดูกันว่าวันนี้โฟกเล่นที่สนามกอล์ฟ Pinehurst แล้วมันออกมาเป็นยังไงบ้างไปไปลุยกัน
อันนี้ก็เป็นหลุมหนึ่งคอร์ตเวสนะครับที่สนาม Pinehurst Golf Club นะครับช็อตนี้โฟก็เล็งเผื่อซ้ายนิดนึงเพราะว่าขวามีน้ำ ช็อตนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าโฟกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ตีหัวไม้สามไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ก็จะตี top ไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูชมช็อตนี้กัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตที่ยากนะครับเพราะว่าจุดตกมันค่อนข้างน้อยมากนะครับแล้วก็ slope มันเทไปซ้ายแต่ว่าช็อตนี้โฟกชิปเข้าไปได้ดีครับ อันนี้ก็จากที่ชิปมาเมื่อกี้นะครับก็เหลือระยะประมาณพัตเตอร์กว่าๆซึ่งมีลายซ้ายแล้วก็ slope มันเทไปขวานะครับค่อนข้างเยอะพอสมควร ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งช็อตที่โฟกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าซ้ายเป็นน้ำขวาก็เป็นน้ำเหมือนกันแล้วก็จริงๆตี driver ดีนะครับแต่ไม่ค่อยมั่นใจไปเอง ก็เลยทำให้เข้าซ้ายไปเกือบตกน้ำเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นจากเมื่อกี้ที่ tee off มานะครับ มาทางซ้ายก็ลูกนี้อยู่ใน rough นะ แล้วก็ลูกค่อนข้างจะ fly ก็เลยทำให้เผื่อลดเหล็กลงไปนิดนึง แล้วก็มาเหลือชิปตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นบริเวณข้างๆกรีน แล้วก็หญ้ายาวมากนี้เลือกโฟกเลือกที่จะใช้ loft ห้าสิบนะ เพราะว่าต้องการให้ลูกมันตกแล้ววิ่งเข้าไป แต่ที่เนี่ยค่อนข้างจะกรีนเร็วมากนะครับ ก็เลยทำให้จริงๆแล้วช็อตนี้ก็โฟกชิปเลยพอสมควรนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนช็อตพัตกันนะว่าโฟกชิปเลยไปขนาดไหน เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือโฟกชิปเลยมาพอสมควรเหมือนกัน อันนี้มันมีลายซ้ายประมาณ ถ้าโฟกจำไม่ผิดรู้สึกว่าโฟกจะให้ซ้ายในนะ ก็ค่อนข้างจะเก็บไกลมากนะครับ อันนี้ก็คือตอนนี้โฟกยังลบหนึ่งอยู่นะครับ จากที่เบอร์ดี้มาหลุมที่แล้ว ก็ save ไปได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช็อตต่อมานะฮะของหลุมถัดมาเป็นพาร์สี่สั้น อันนี้โฟกได้ออกขวาไปหน่อย ลูกนี้ตกน้ำนะครับ ก็มา drop อยู่เหลือระยะประมาณหนึ่งร้อยหลา ใช้ loft ห้าสิบหก อันนี้โฟกจำได้ค่อนข้างแม่น แล้วก็ตีเข้าไป on สวยมากนะฮะ เนี่ยเหลือระยะแค่นี้ แต่ว่าช็อตนี้ครูโฟกบอกว่า ต้องบอกเลยว่าช็อตนี้โฟกไม่มั่นใจเองนะครับ เพราะว่าให้ลายซ้ายไปเยอะ แล้วก็พัตเนี่ย คือค่อนข้างจะเปิดพอสมควรเหมือนกันนะ เพราะว่าเหมือนให้ให้พัตไปแล้วมันเฉือนๆนะครับ อันนี้เป็นพาร์สามซึ่งเป็นหลุมที่หน้ากรีนจะแข็งมากนี่ร้อยสองร้อยหลาโฟกเลือกที่จะใช้เหล็กหกนะครับ ตีให้มันพุ่งๆ แล้วก็เด้งเข้าไป แต่ว่าผิดคาดนิดหน่อยเพราะว่าหน้ากรีนมันแฉะมากนะครับ อันนี้ช็อตนี้ค่อนข้างจะแฉะเลย ชิปเข้าไปช็อตนี้ก็เข้ามาเหลือพัต save พาร์ระยะประมาณ ห้า ฟุตนะครับ ก็ไม่ใช่ระยะที่ยากจนเกินไปนะครับ ก็พาร์ครับลูกนี้ ต่อมานะครับเป็นพาร์สี่ที่ค่อนข้างสั้นพอสมควร อันนี้โฟก tee off ด้วยเหล็กสองนะครับเพื่อให้อยู่แฟร์เวย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มาแต่ค่อนข้างจะกินซ้ายไปนิดนึง อันนี้เหลือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หลา นี่โฟกเลือกที่จะใช้ loft ห้าสิบ ต้นค่อนข้างตีเต็มวงนะ เพราะว่าเป็นระยะกักของโฟกเหมือนกัน ตีมาเมื่อกี้ก็ตรงมากนะครับ แต่ว่ามันสั้นไปนิดนึง ชิปมาลูกนี้ไม่ค่อยดีนะครับ คือพยายามจะกะให้มันลงมันก็เลยมาพอสมควรนะครับ เนี่ยก็เหลือเก็บระยะประมาณพัตเตอร์หนึ่งเหมือนเดิมครับ ช็อตนี้จริงๆโฟกก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ เพราะรู้สึกว่าตัวเองให้ขวาเยอะไป เหมือนวันนี้ตั้งพัตเตอร์เปิดไปทางขวาหมดเลย สังเกตจากการ stroke พัตเตอร์ได้นะครับ ต่อมาก็เป็นพาร์ห้าอีกเป็นอีกหนึ่งหลุมที่โฟกชอบมากนะ เพราะมันสั้นมากๆครับ ไดมาลูกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กินซ้ายไปหน่อย แล้วก็ทำให้เหลือช่องค่อนข้างแคบ ก็เลยต้องเคาะออกไป แต่อันนี้โอเคเคาะออกไปสวย แต่มันสั้นไปนิดนึงก็เลยต้องมาเคาะอีกทีนะครับ อันนี้ต้องใช้เหล็กเจ็ดเลยนะ ระยะหนึ่งร้อยยี่สิบหลาเคาะขึ้นไป ขึ้นมาก็ถือว่ารับได้นะครับ เลยขึ้นมาโหนกบน แล้วก็อยู่ในระยะที่สามารถที่จะทำสกอร์ได้จากนอกกรีนนะครับ พัดระยะประมาณสองคันธงกว่าๆ แต่ว่าเนี่ยครับโฟกยังมีปัญหาการ stroke พัตเตอร์มากๆวันนี้ ก็เลยทำให้ออกพาร์ไปนะครับเมื่อกี้ ส่วนช็อตนี้ค่อนข้างมั่นใจครับ ซัดไปตรงๆอย่างเดียว เพราะว่าแฟร์เวย์มันค่อนข้างกว้าง ตีไปสวยครับช็อตนี้ มันเหลือ approach ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลา ถ้าโฟกจำไม่ผิดนะ แก approach เข้ามาช็อตนี้เหลือระยะจริงๆลูกนี้ตกระยะธงนะครับ แล้วก็มันมี backspin กลับมาอยู่ตรงนี้ เลยต้องพัตต์เบอร์ดี้ไกลหน่อยนะครับ อันนี้ประมาณสองคันธงครับ ก็ stroke ไปไม่ค่อยดีเหมือนเดิมนี่ตกลายซ้ายตลอดเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ออกพาร์ไป อันนี้ก็เป็นพาร์สามลงมาเชื่อช็อตนี้เป็นช็อตที่ค่อนข้าง peak เหมือนกันเพราะตีดันออกไปทางขวาเลยนะครับ เกือบตกน้ำขวาเหมือนกันไม่ค่อยมั่นใจช็อตนี้ทำให้ต้องมาเนี่ยครับเล่นยากในช็อต chip chip ขึ้นไปอันนี้ไม่ดีนะสั้นมาเหลือพัตต์ save ประมาณ คันธงกว่าๆนะครับ ก็ไกลพอสมควรเนี่ยฟุกยืนคือเซตไปขวา แล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ stroke มาแต่ลูกนี้บังเอิญมันลงนะฮะแต่ว่าพี่แคดดี้กดหยุดเร็วไปนิดนึง อันนี้ tee off ด้วยเหล็กสามนะครับ ตีไปประมาณ สองร้อยสิบ หลา เป็นพาร์สี่สั้นเหมือนกัน แล้วก็มาเหลือเวชนะครับ ขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หลา อันนี้ตีไปตรงธงสวยมาก แต่ว่าด้วย slope ของกรีนนะครับ ที่มันเทมาทางซ้ายค่อนข้างเยอะทำให้ฟุกเนี่ยมา on ระยะประมาณ สองคันธงนะครับ วันนี้คือค่อนข้างจะ ตีเหล็ก ดีพอสมควร อันนี้ลายค่อนข้างก้ำกึ่งครับไม่ค่อยมั่นใจแต่เนี่ยฟุกก็ยังมีปัญหาคือปล่อย stroke พัตเตอร์ดันออกไปทางขวาเหมือนเดิมทำให้พลาดเบอร์ดี้ไปง่ายๆ ต้องมา save par อีกนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ไกลมากลูกนี้ พาไปไม่มีปัญหานะครับ ต่อมานี้สลับมา cross north แล้วอันนี้คือลองตีใส่กรีนเลยนะครับ เพราะว่าระยะมันสั้น ช็อตนี้ได้ไปดีนะครับ แต่ว่าจะเข้าไป rough นิดหน่อย เหลือระยะ เจ็ดสิบ หลานี่จำได้แม่นเลยจำได้ว่าพยายามเล็งเผื่อขวาแล้วนะครับ เพราะว่ากลัวว่า rough มันจะดึงไปซ้าย แต่ approach ไปช็อตนี้ก็ยังกินซ้ายอยู่ดีนะครับทำให้เนี่ยต้องมาพัตต์ระยะประมาณคันธงกว่าๆสองคันธงเหมือนเดิม ช็อตนี้ก็ ตัดสินใจไม่ค่อยดีคือให้ลายไปดีครับ แต่ว่าการ stroke พัตเตอร์เนี่ยลูกนี้คือแรงมากเพราะว่ากรีนมัน slope มันเทเยอะนะครับทำให้เลยหลุมไป พอสมควรเลยมันเหลือ save ไม่ไกลนะ ประมาณพัตเตอร์กว่าก็เหมือนรอบที่แล้วที่ฟุก save ลงไปเยอะๆเหมือนกัน แต่เนี่ยช็อตนี้คือพะวงในการจดหน้าพัตเตอร์ของตัวเองว่าจดออกขวาไหมนี่ครับทำให้ฟุกพัตต์สะบัดปากไปลูกนี้คือพลาดที่ความคิดล้วนๆเลย แล้วก็มาตีต่อกันในพาร์สามหลุมนี้นะครับลมหอบจากขวาไปซ้ายแรงมากนี่ฟุกเล็งเผื่อแต่ไม่กล้าเล็งเยอะมากก็เลย ตีแล้วไปตกออกไปทางซ้ายนะครับ ต้องมาชิปลูกนี้ก็ค่อนข้างยากพอสมควรเพราะว่า slope มันชันมากนะครับทำให้ชิปมาสั้นต้องมา save par ไกลอีก แล้วนี่ก็ยังเป็นลายซ้ายอีกซึ่งเป็นลายที่วันนี้ฟุกมีปัญหามาตลอดทั้งวันเลยนะฮะ อันนี้เล็งไปประมาณซ้ายเกือบสองหลุมนะ เนี่ยคือตกลายเหมือนเดิมคือพัตต์ออกมาทุกช็อตเหมือนเดิมหมดเลยนะครับวันนี้ แล้วก็มาเป็นพาร์สี่สั้นอีกหลุมหนึ่งอันนี้ฟุกตีตัดน้ำไปเลยนะครับแนวแนวพุ่มต้นปาล์มที่เห็นกันซ้ายมือข้างล่าง ก็ตัดมาเหลือประมาณเจ็ดสิบหลานะครับ แล้วก็ ธงเนี่ยมันอยู่บนสันเนินค่อนข้างยากครับช็อตนี้ approach มาก็สั้นไปนิดหน่อยแต่ว่ารับได้นะครับ เพราะว่าถ้าตกใส่ธงเลยโอกาสที่มันจะ เด้งไปข้างหลังอะสูงมากผมก็เลยเลือกที่จะตีให้มันสั้นนิดหน่อยนะครับ อย่างน้อยให้เราได้มาพัตต์ แล้วก็ช็อตนี้มีลูกกอล์ฟขยับนิดหน่อยนะครับ ก็เลยถอยมาแต่ว่ามัน ไม่ได้ mark เราก็พัตต์ไปเลยทำให้เราพัตต์สั้นไปนิดนึงนะครับ ก็เหลือต้องไป save par อีกนิดหน่อย ช็อตนี้ก็ save par ใกล้ๆครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็พาไปเหมือนไม่ได้ยากลำบาก ต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งพาร์สี่สั้นนี้ระยะประมาณ สามร้อยห้าสิบ หลา ตีไปลูกนี้ตรงมากครับ แล้วก็เหลือระยะแค่ สามสิบ หลาคือเมื่อกี้ได้มาประมาณ สามร้อยยี่สิบ เพราะมันตามลมด้วยนะครับ แล้วก็ชิป ลูกนี้คือรู้สึกว่าจะยืน set up ไปทำให้เนี่ยชิปกินมาซ้ายเกือบคันธงเหมือนกันครับทำให้ต้องมายิงเบอร์ดี้ลำบากเหมือนกัน ทั้งที่ได้มาคือ สามสิบ หลานี่อยู่ในระยะไม่ได้ยากนะครับ หลังจากโบกี้สองหลุมติดตอนนี้เกินอยู่สองนะครับ แล้วก็มาเนี่ยครับได้เบอร์ดี้ในหลุมนี้กลับมาเหลือ square เอ้ยกลับมาเหลือหนึ่ง over par นะครับ แล้วก็มาในพาร์ห้าหลุมนี้ครับ ซ้ายเป็นแฟร์เวย์ของอีกหลุมหนึ่งแล้วก็ทางขวาจะเป็นน้ำนะครับ อันนี้ช็อตสองผมก็เหลือจำได้ช็อตนี้ว่าเหลือ สองร้อยสี่สิบห้า หลาทวนลมหน่อยๆนะ เราก็ค่อนข้างกลัวเพราะว่ารอบกรีนนี่เป็นน้ำหมดเลยนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วโพสไปลูกนี้โดนดีมากครับ ก็ขึ้นมาสอง on แต่ช็อตนี้พัตต์ยากพอสมควรเพราะว่าเนิน ถ้าใครที่เคยตี ฝั่ง North ที่ Pinehurst หลุมนี้นะครับ จะรู้ว่าเนินเนี้ยชันมากคือหลุมนี้เป็นหลุมที่สั้น แต่ค่อนข้างจะมีความยากแล้วก็ท้าทายบนกรีนสูงมากๆ เนี่ยเราพัตต์นี้ฟุกก็พัตต์สั้นมาพอสมควรหรือพัตต์สั้นกันธงเลยครับ ถือว่า ค่อนข้างจะพลาดนะช็อตนี้จริงๆจากใจเลยคือยอมรับว่าฟุกพลาดพอสมควรเลย แล้วก็มาเหลือพัตต์เบอร์ดี้นะครับ ค่อนข้างจะ ไม่มั่นใจเหมือนกันช็อตนี้กับการอ่านลายของตัวเองนะครับเนี่ยแล้วก็หลุดไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าด้วยน้ำหนักที่มันแรงมากนี่เลยไป พัตเตอร์กว่าเหมือนกันทำให้ต้องมา save par เหนื่อยนี่กลายเป็นสอง on แล้วก็ต้อง save par ที่ค่อนข้าง ลำบากพอสมควรนะครับ มีลายซ้ายลูกนี้เริ่มตั้งพัตเตอร์กลับมาโอเคขึ้นนะครับ ก็ save par ลงไปได้ ต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งพาร์สี่สั้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ฟุกเล็งซ้ายนะ ต้องการให้ลูกมันเตาะเนินแล้วไปใกล้กรีนมากที่สุดนะครับ แต่ว่ามันสตาร์ทซ้ายมากไปนิดนึงทำให้เนี่ยครับมาตกทรายของของพาร์ห้าเมื่อกี้ที่เราฟุกตีไป แล้วก็มีช่องอยู่นิดนึงช็อตนี้ฟุกตัดสินใจว่าจะเคาะให้มันไปเด้งหน้ากรีนแล้วก็กลิ้งเข้าไปนะครับ
เอ่อช็อตเมื่อกี้ชิปไปนะครับ พี่แคดดี้ถ่ายไม่ทัน นู่นนะฮะลูกไปเกือบลงมุม
ก็พาไปนะในช็อตนี้ มาต่อกันที่พาร์สามนะครับ หลุมเจ็ดของคอร์ส North ร้อยแปดสิบหลา ร้อยเก้าสิบหลาตามลม ผมก็เลือกที่จะใช้เหล็กเจ็ดนะครับ แล้วก็เล็งขวาธงนิดหน่อยนะครับ ให้ลูกมัน draw เข้ามา แล้วก็ต้องมาพัตต์เบอร์ดี้ระยะประมาณสองคันธงนี่นี่นะครับ เป็นทางขึ้นแล้วก็มีลายขวา เนื่องจากโฟกเห็นลูกศิษย์โฟกพัตต์ไปก่อนแล้วนะครับ หลุมนี้ก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะครับ stroke ไป เบอร์ดี้นะครับ กลับมาเหลือ square par ต่อมาก็เป็นหลุมพาร์ห้า หลุมแปดนะครับ อันนี้พกเล็งตัดสะพานเลยนะหรือใครที่เคยตีจะรู้ว่ามันจะมีสะพานอยู่นี่พกก็ตีตัดสะพานไปเลยนะครับ แต่โดนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปซ้ายมันน้อยนิดนึง ก็เลยทำให้พกต้องมาตีจากซ้ายลูกนี้ใช้เหล็กห้านะครับ เพราะต้องการให้ลูกมันเหินพ้นต้นไม้ไม่ได้ตีด้วยหัวไม้นะครับช็อตสอง approach ขึ้นมาตอนนี้ก็ถือว่าวาง lay up มาสวยครับ เหลือระยะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลา ขึ้นด้วย pitching นะครับ หน้าสูงนิดนึงก็เลยทำให้ฟกตีกินซ้ายช็อตนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ก็ขึ้นมา on นะครับ สวยอยู่ได้ putt birdie อีกครั้งหนึ่งเป็นระยะประมาณเกือบเกือบสามคันธง ลูกนี้ก็ปล่อยมาไม่ค่อยดีนะ จริงๆก็แอบดันๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เบาไปหน่อยทำให้ได้แค่พาร์ไปนะครับ มากันถึงหลุมสุดท้าย ตอนนี้บอกเลยว่าโฟไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าไม้สามก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่มั่นใจทำให้เนี่ยลูกนี้คือด้วยความที่ต้องตีเบาด้วยนะครับ จากช็อต tee off เพราะกลัวจะตกน้ำข้างหน้า เลยกินซ้ายมานิดนึง แต่ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ไม่ได้ติดต้นไม้ approach ลูกนี้ค่อนข้างจะปิ้นๆไปนิดนึงนะครับ ทำให้ต้องมาชิปตรงนี้ระยะไม่ได้ไกลมาก แล้วก็ฟกตัดสินใจที่จะใช้ loft ห้าสิบหก นะครับ เพื่อให้ลูกมันค่อยๆกลิ้งเข้าไป แต่ว่าช็อตนี้ พลาดเรื่องการให้น้ำหนักนะครับทำให้ลูกสั้นไป ประมาณหนึ่งพัตเตอร์กว่าๆเหมือนกันต้องมา save แล้วก็ลูกนี้เป็นอีกหนึ่งลูกที่โฟกก็ไม่มั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า ในใจตัวเองไม่ได้อยากให้ลายเยอะมาก แต่ให้ไปซ้ายปากนอกแล้วนี่ครับพัตแรงมากลูกนี้ก็เลยกลายเป็น โบกี้ไปทำให้วันนี้ก็จบสกอร์ไปที่หนึ่ง over par นะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบแปด หลุมที่โฟกไปออกรอบมาในวันนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆ ค่อนข้างจะมีหลายช็อตที่รู้สึกไม่ประทับใจนะ ใครดูโฟกยิ่งช่วงแบบหลุมสุดท้ายอย่างเงี้ยที่โฟกพัตไม่ลงวันนี้โฟกก็รู้สึกค่อนข้าง fail มาก จริงๆวันนี้โฟกตีตีกอล์ฟสามสิบหก หลุมเลยนะครับ วันที่ถ่ายทำคลิปนี้เพราะว่าเช้านะโฟกเดินทางไปตีที่ Pinehurst แล้วก็บ่ายนี่โฟกก็ไปออกรอบต่อที่อาทิตยากอล์ฟคลับนะครับ วันนี้ก็ตีคือสัปดาห์นี้โฟกค่อนข้างจะออกรอบเยอะมาก ก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปในคลิปนี้นะครับโฟกก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงอยู่ที่ว่า Pinehurst โฟกไปตีค่อนข้างบ่อยนะ แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดออกมาให้ทุกคนได้เห็นนะครับ บางทีวิธีคิดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตรงนั้นผมก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ถึงขั้น professional หรือ expert มากที่จะทำมันออกมาได้ดีทุกช็อตก็ทุกคนยังเห็นกันอยู่นะว่าโฟมีความผิดพลาด ซึ่งก็เป็นสิ่งผิดพลาดนะครับเป็นของมนุษย์เราอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร แต่ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่โฟก็ค่อนข้างไม่ enjoy กับการพัตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอ่านไลน์ไม่ค่อยดีด้วย แล้วก็บวกกับเรา stroke ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องกลับไปแก้ไขนิดนึงนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Profolk Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยใต้คลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปต่อไป